เผลอกดหยุด
อ๋อมึง
กูรู้ว่าแขนกูรู้ว่ามันเก่งตรงนี้อ่ะ
นี่ไงแค่นี้ก็เห็นแล้ว
ไหนอ่ะ
เนี่ยมันทำแบบเนี้ยกูรู้ว่ามันเก่งกล้ามเนื้อตรงนี้
แล้วคืออะไร
มือ
เออ
รูปนี้น่ารัก
นี่เอารูปนี้ให้ดู ว้ายไม่ไม่กูไม่กลัวแหละอ้ายเออ
เออไม่โอเค
อินดี้
ไม่ เอง
อยากนอน
เขาว่าพันธมิตรของเรา
เมื่อยแล้วอ่ะ
กูรู้กูเห็นฟิลเตอร์แล้ว เออน่ารักเอาทำไมหน้าแม่งแมนจัง โห มันไม่ติดอ่ะ อ๋อมันคือฟิลเตอร์โอ้กูไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
โคตรแย่เลย
มันไม่ติด ใส่ฟิลเตอร์อะไรวะ
มันจะถ่ายใส่ฟิลเตอร์ แต่ว่ามันลืมกดใส่ฟิลเตอร์
มันไม่ติดอ่ะ
ไหนไหน
เหนื่อยว่ะ อีกแล้วเอาไว้น่าเกลียดมากน่าเกลียด
ขอไปขี้เวอร์
เออมึงดูหน้ามากู
ขอฟังเสียงหน่อย
ไม่เกลียดดิ โอ้ย
เออดูน่ารักโอ้
น่าเกลียด
ครีมครีมครีมดูนี่สิครีมดู
จะไปไหนอ่ะ
เออมึงเล่าให้ฟังแล้วดิ
เอาเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรอยากให้ดูเฉย
ยังไม่เล่าให้กูฟังเลย
กูนึกว่าน้องจอยสอง
ทำไม
เอาตอนที่มึงจำได้ไอ้น้องจอยได้ไหมตอนที่เตยมา
อยากนอน
อืม
เออ
เล่า
วันนี้น้องจอยเจอแทมมี่อ่ะ
จาก
ๆน้องจอยไม่เจอแต่กูเจอทั้งวันเลย
เออจริง
วันนี้เจอบ่อย
แทมมี่
โอ้ยมึงมาเป็นงูโอ้ยมึงกูน่าเกลียดแท้ มึงหน้ามากูน่าเกลียดมากได้โปรดจริง
โอ้ พี่กูอยากเห็นมึงตีฟิลเตอร์นี้
อ่า
ๆไม่ติดหรอก
อ่า
เป็นไรหม้อ
อยากนอน
ไม่น่าเสียน่ารัก
ครีมครีม
อุ้ยน่ารัก
ได้ไหม
พี่มาแต่มึง
ไม่กูไม่ถอด รูปหลุดกูในเครื่องมึงเยอะแล้วไม่เอากูจะไม่เอาเพิ่ม
มึงดูรูปกูอีอิงอีนี่
น่ารัก
ครีม say hello ใส่ลูกมึง say hi ลูกมึงหน่อย
ลูกไหน
ลูกไหน
ไม่กล้า
เขิน เราไปเก็บขวดแป๊บ
เออเดี๋ยวต้องลงไปเก็บขวดก่อนเดี๋ยวไปเซฮายใต้สแตนนี้ละ รอดไปตรงนั้นก็ <laughs> สวัสดี
ใกล้จบยังอ่ะ
เออสวัสดี
เออก็จบยัง
อา
รีบ่ตีหน่อยค่ะผู้นำเยอะอะ
อ๋อกูเหมือนกูนึกว่าคะแนนของเราของยังไง แล้วมันน้ำมันที่ไม่เกี่ยว
มึงกูอิ่ม
มึงขอวีหน่อย
รัก
มึงขอวีหน่อย
ไว้มึงเสริมเค้ก
ทีมหัวใจพระ
พระอะไรคิด
อะไรนะ
พระพุทธเจ้าพระเจ้าพระ
พระเยซู
พระเจ้าเออพระเจ้าทีมหัวใจพระเยซู
เยซู
ที่หัวใจพระพี
ทีมหัวใจพระเยซู
ที่หัวใจ
พูดดังๆ
เปตอง
พูดดังๆ
ขอให้กล้องได้ยินค่ะ
ทีมหัวใจเปตอง
ฮะ
อะไรนะใครนะ
คิมมันบอกว่าครีมหัวใจ
ไม่ได้เซนเซอร์เซนเซอร์กูว่ากู
โอ้ย
หัวใจอะไรวะ
น้ำพุน้ำพุ
ไม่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 
อีแต่ กูพูดแล้วมันติดกูลืม
วายมึงพูดว่าอะไร
โอ้ยมึงมันนินทาคนเยอะอะ
ไม่กูพูดอะเบาๆแต่ว่ามีคนพูดดัง
มึงกูว่าได้ยินแน่เลยตั้งแต่มึงพูดเบาอ่ะ
ตาย
ได้ยินว่าอะไร
ไปตอง
ทีมหัวใจลำพู
เออแต่กูพูดเป็นชื่อ กูลืม
มึงพูดไปว่าอะไร
เป็นชื่อเลย
ชื่อเขาอ่ะ
ฮะ
เออ
มึงเหรอ เฉลยแล้วอีคิมบอกเขาไปเถอะ
โป๊แน่ หมีแล้วน่าเกลียดกว่าเดิมอีก
กูบอกน้องจอยไปแล้วไง บอกไปน้องจอยไปแล้วว่าจอยครีมชอบไปตอง
โอ้ บอกตอนไหนวะ
ไปตองไหนอ่ะ
เบอร์15
กูชอบตอนไหน มึงบอกตอนนั้นอะตอนเรียกน้องอะเหรอโอ้แย่มาก ตอนนั้นกูยังไม่รู้เหี้ยอะไรเลย ไม่ให้หน่อย
ชอบอันเบิร์ดดึงดึง
ฮะส่งผมให้หน่อย ตรงนี้เลยสีชมพู
ไม่
ทำไม
เราจะไปไหนกันเชี่ยแสงยังสวยเลยโม่
บ้าเหรอ
ฮะ
ว่าไม่เห็นใครเลยมึงแฟนไปหาใคร
อุ้ยเอ้
อุ้ยโป๊ะ
ยให้แฟนไป <laughs> ไม่รู้ ไม่ได้ดูไง
เออเดี๋ยวเรา
วันนี้พี่คิมไม่มา ถามน้องพีได้ไหม
แล้วก็ถ่ายใส่ยูทูบ
เอ้ยมาท่าผิว
หมดใจ
อยากนอนแล้วอ่ะเมื่อไหร่จะ25
เวลานิ้วเบียดถ้าสมมติพิมพ์อันนี้ไอ้เครื่องหมายเยอะๆมันจะแบบไปข้างๆใช่ไหมเป็น
เดี๋ยว น้อง
มันขึ้นแต่ไม่กด
เค้กวิ่งเค้กวิ่ง
เค้กวิ่งไปเอาให้หน่อย
มันจะขึ้นให้กูแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ ถุงด้านล่างถุงด้านล่าง
กูขอย้อนกลับได้ไหม
เค้ก เอาให้หน่อย
มึงจะเอาขึ้นมาทำไม
มึงดูดิ มันเกิด
เอามาเป็นเด็กดีเฉยๆเอาให้หน่อย
อืม โอ้ มึงก็เห็น
อ๋อไอ้เคไปไหน
แปลขัด
เดียวมึงมันต่อกันไปแล้ว
นี่ เอ้า
มึงวันนี้
กูเอาในเครื่องกู
พี่ไปเช้าไม่มาหรอ
สู้ๆนะ
ไม่มา
อันนั้นอ่ะอันนั้นแหละ
ใครพี่เขานอนไม่ตื่น อีเดียอีเดียเธอเหยียบหน่อย
มึงมันเป็นใน story มึงมันเป็นใน story
ยาวอ่ะ
แล้วมันก็เอารูปนี้เหรอขอโทษนะ
มึงกดโดนอ่ะ
เอามา เอาฝากไว้นั่นก่อนฝากไว้นั่นก่อน
อ๋อ มึงก็ไม่เก็บขวดน้ำให้ทีม
ไหนอะ
นู่น
นู่นอยู่หลังสแตนนนความตกกูสู้ชีวิตมากตอนกูหยิบอ่ะกูอยู่เงี้ยแล้วก็พยายามจับใช่ไหมแล้วพี่เขาก็มองกู
กริ๊งกริ๊ง
แล้วมันก็ตกลงไปอยู่ดี
อุ้ยน้ำกูปะวะ เออน้ำกู
ไม่ใช่
น้ำกู
อ่า
เออ FC ว่ะ
น่ารักกว่าเดียว
FC ไหนโอ้ยทีท่านอน
อินดี้แย่มาก
อ๋อนอนทับ
ใช้แรงงานเพื่อน
แซ่บมาก
เออกูเพิ่งเห็นเอง
หันไปแล้วก็ขำมาก แล้วมันนอนใช่ไหมมันหายใจ
ใช้แรงงานทำไมอ่ะเหนื่อย
มันหายใจ
เหนื่อยอ่ะ
แล้วย่อเป็นตัว
อี
มันจะเห็นผี
ผีเลย
ฮะ
เหี้ยมันผีเลย
เดียวมานอนที่สอดอรอ น่ารักมาก
อุ้ยอยากได้
ได้อะไรอ่ะ
คืนหมี
ไอเบล
ลีน่าเบล
คืออะไร
อะไรลีน่าเบลก็คือเป็นลีน่าจัง
ตุ๊กตานี่ตัวเนี้ย
ตุ๊กตา
<laughs> เนี่ยน้องน้องน้องเนี่ยไอสีชมพูเนี่ยอีสัตว์มึงก็มองดิ
โอเคแล้วเนี่ย
อุ้ยอีนี่
เหี้ยเรา21แล้ว เคยยิงนี่
ขอเห็นคนนั้นแน่นอน
อ่า
มึงพี่ป้า
ไม่ทัน
ที่มันแกล้งกูอีกแล้ว
อีกสี่
พี่ขอให้ใส่ฟิลเตอร์ได้ไหมอ่ะ
อีกสาม
ไม่ได้
ไอเอามาให้ได้ปวดแขนแล้ว
ใช้นีโม่ไง
ได้ ไม่ติด
ไม่ติดแก
ฮะ
โธ่บุญไม่ถึงอ่ะ
เซนเซอร์ลูก
นี่เอารูปคนนี้เอารูปคนนี้เอารูปคนนี้
ไม่เค้ก
อ่า
เอาไม่ได้
โอ้ติดอีเดียด้วย
เอารูปคนนี้อีกเอารูปคนนี้เอารูปคนนี้ว้าย
สแกนคนเดียวแล้วมึงกูสแกนคนเดียวแต่ว่า
โอ้ย ยัง ไม่ติดอุ้ยน่ารักมาก
เออ
หารูปทีมต่อไป
ไม่มีจ้า
มีรูปมึงเยอะกว่ารูปกูอีก ไม่ติดค่ะ ดูมันพยายาม <laughs> ตู่อมวย
ไม่ตู่
หน้าตู่
โอ้23แล้ว
ง่วงนอน ทำไมอ่ะ เขาขำอะไรกันอ่ะ
ไม่มีลูกชิ้นหรอแม่
โมไปดู
เอ้ย
ไม่มีรูป
มีแต่คลิปอ่ะ
เออไม่เอา
ขออยากพิเตอร์
เซ็ตพอยแล้วเซ็ตพอยแล้ว
ไม่มีเตอร์ไหนจะดีกันเลย
อยากได้
ได้อะไรอ่ะ
อยากได้ขนม
คิมมึงเอาไปตัดเอาเด้อคิมมึงเอาไปตัดเอาเด้อคิมนั่นน่ะ
ฮะ ทำไม
คิมน้องครูอ่ะ
ทำไม
ที่มึงอยากได้อ่ะ
โอ้มันน่าจะอยู่ไกลขี้เกียจตัดว่ะ
ไม่ไกลไม่ไกล
ฝากตัดหน่อย
บอกค่ะ
อ๋อ
อิง มันติดในกล้องอ่ะ
อีเหี้ยติดในกล้องเหรอหารูปก่อน
นั่งกดอยู่เลยก็ได้